สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมเพิ่งรู้มาไม่นานนี้นะ ก็เครื่องปั๊มอย่างนี้นะครับ มันจะมีตัวที่เอาน้ำออก อ่า ลูกชิ้นลูกออก จะโชว์นี่ออกยากเชียว ตัวนี้นะ นี่เห็นไอ้ตัวส้มๆนี่ใช่ไหม ตัวนี้นะครับ บางทีเนี่ยมันระบบมันตัดน้ำแบบเนี้ย แล้วมันตัดถี่ๆนะ อันนี้มีคนใช้น้ำ แล้วมันตัดถี่ๆจืดตึดจืดตึดเนี่ย แปลว่ามันมีอะไรตันสักอย่างหนึ่งในนี้ครับ ตอนที่เครื่องมันรันอยู่เนี่ย เราสามารถเปิดให้น้ำพุ่งออกได้เลยนะ เพื่อที่จะเอาไว้ล้างพวกเศษทรายเศษดินอะไรที่มันติดๆอยู่ มันทำให้มันเซ็นเซอร์มันทำงานผิดพลาดครับ เมื่อกี้นี่คือตัดอย่างถี่เลย อันนี้คือไม่ตัดแล้ว ไม่มีคนใช้มันก็จะเพิ่มแรงดันอัตโนมัติ ก็เปิดล้างแป๊บเดียวครับ แล้วก็ปิดวาล์วด้วยนะ วาล์วน้ำเข้าตรงนี้ แล้วก็หมุนกลับเข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้ไม่ต้องกลัวมันเปียกนะเนี่ยผมเปิดเปียกเลยเห็นปะ เพราะมันเป็นกล่องที่กันน้ำอยู่แล้ว เสร็จปุ๊บเราก็ไปเสียบปลั๊กใช้เหมือนเดิมครับ เสร็จนี้เป็นก็เสร็จอันเป็นเสร็จอันอันเสร็จพิธีสำหรับการซ่อมง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย ซึ่งผมรู้มาเมื่อคราวที่แล้วตอนที่ผมกะว่าจะเอามันไปซ่อมนี่แหละ แล้วผมก็บังเอิญไปเปิดตัวเนี้ยดูว่ามันใช้ได้ไหม สรุปว่ามันใช้ได้ครับ ก็เลยไม่ต้องไปซ่อม สาเหตุหลักๆก็แค่มันมีทรายหรือว่ามีดินอะไรที่มันเข้าไปอุดตันในตัวตะเกียครับ มันจะเป็นตัวที่เอาไว้หยอดน้ำนะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน สวัสดีครับ